คนเราเมื่อเกิดมาไม่อาจเปลี่ยนฟ้าชะตาลิขิตได้ แต่เมื่อสำนึกในบาปเวรกรรมที่ทำ กรรมนั้นจะทุเลาลงเมื่อเราแก้ไข สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟัง มาพบกันอีกแล้วครับ กับผม YouTube ช่องนักบุญเล่าตำนานอาจารย์คม จะเอาเรื่องราวลี้ลับ เรื่องราวอาถรรพ์ เรื่องราวที่คนไม่รู้มาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมและผู้ฟังได้รับฟังกันครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องดวงตก ชะตาชีวิต ข่าวเคราะห์ และก็เวรกรรมที่ย้อนกลับมาเอาคืน มีวิธีแก้ยังไง และให้เราทำยังไง เดี๋ยวผมจะเสริมให้ไปด้วยครับ ท่านผู้ฟัง แต่ก่อนที่จะเล่าเรื่องราวใดๆ ผมก็ต้องสวดคาถาเพื่อไว้ใช้ป้องกันภัยครับผม เพราะว่าการเอาเรื่องราวที่เบื้องบนไม่ให้มาเปิดเผย มาถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ภัยอันตรายบางอย่างอาจจะเข้ามาถึงตัวผมได้ แต่หากมีคาถาไว้ป้องกันภัยก็อุ่นใจอีกครับผม ปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทานังอธิยาเทวนังปิยังตุตวาอิติปิโสภควายะมะระธาโนท้าวเวสุวรรณโนมะละหังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ คาถานี้เป็นพระคาถาบูชาองค์สมเด็จพระจารย์โตท่าน ในพระคาถานี้มีเทวดาชั้นจตุมหาราชิกาอยู่ด้วยก็คือท่านท้าวเวสสุวรรณ ท่านจะช่วยปกปักรักษา แล้วก็ป้องกันภัยให้กับตัวผม และก็เมื่อขอพรไปเรียบร้อยแล้ว จะเล่าอะไรก็จะไม่ติดขัดกับท่านผู้ฟัง และผมก็ศรัทธาในพระคาถานี้ว่าค่อนข้างมีความศักดิ์สิทธิ์ และสามารถทำให้เกิดปาฏิหาริย์ได้ครับ เอาเป็นว่าเป็นความเชื่อส่วนหนึ่งก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ ครับ เมื่อคนเรานะครับ ดวงตก ถึงคราวเคราะห์มีความทุกข์ชะตาชีวิต แล้วก็เวรกรรมนั้นย้อนกลับมาเอาคืนครับผม อันนี้เป็นเรื่องที่ที่ทุกคนต้องเผชิญอยู่บนภพมนุษย์นี้ ไม่ว่าจะเป็นใครจะต้องถึงคราวนี้เช่นกันทุกคนครับ เพราะว่าเนื่องด้วยการที่เราได้กลับมา ได้เกิดอีกครั้งหนึ่ง ก็เขาให้เรากลับมาเกิด เพื่อบำเพ็ญเพียรและทำความดี เพื่อไม่ให้กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก อันที่หนึ่งในหนึ่ง ก่อนเราจะมาเกิด มันจะมีเคราะห์กรรมของแต่ละคนมาไม่เหมือนกันครับ เพราะว่าการชดใช้กรรมบางคนชดใช้กรรมในภพนรกเรียบร้อยแล้ว แต่เคราะห์กรรมที่มันหนัก มันก็จะตามมาถึงชาตินี้ด้วยเช่นกันครับ เอาเป็นว่าส่วนหนึ่งมันก็มีบันทึกในพระไตรปิฎก และส่วนหนึ่งมันก็มีเรื่องราวบันทึกในหนังสือหลายๆเล่มที่นักบุญเล่าตำนานได้อ่านครับ แต่มันเป็นความเชื่อครับ ท่านต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเรื่องราวครับผม เอาเป็นว่า มองมุมหนึ่งก็คือความเชื่อส่วนตัวนั่นเองครับ ครับ ขอกรรมความทุกข์นะครับ เวรกรรมที่ย้อนกลับมานะครับ ดวงตก หรืออีกในหนึ่งเขาบอกว่าดวงตก ทุกๆรอบ ของคนที่เกิด ผมบอกให้ฟังก็ได้ครับ ทุกคนจะมีสัดส่วนใหญ่นะครับ แต่บางคนอาจจะไม่เกิด ก็เป็นไปได้นะครับ ก็คือทุกๆรอบของช่วงอายุ ตั้งแต่ คือตัวเลขของอายุ รวมกันแล้ว ได้เลขหนึ่งกับเลขสองครับผม เอาเป็นว่าสมมุติว่าคนที่อายุสิบเก้านะครับสิบเก้ากับยี่สิบ เอาเป็นว่าคนกลุ่มนี้ก็ให้ระวังนะครับ คือมันจะเป็นช่วงอายุอย่างสิบเก้า หนึ่งเก้า หนึ่งกับเก้ารวมกันได้สิบก็เหลือตัวเลขแค่หนึ่ง คำว่าหนึ่งนะครับในตำราบันทึกไว้ว่าเป็นจุดเริ่มต้น หรือจุดที่ ถึงแก่ชีวิตนั่นเองครับ แล้วก็อันที่สอง อย่างเช่นเลข ยี่สิบอ่า ยี่สิบ สองกับศูนย์รวมกันได้สองก็คือเลขต่ำตัวนี้มีเคราะห์ครับอ่าตัวนี้มีเคราะห์ เลขที่ระดับสามขึ้นไปถึงว่าจะทุเลาครับผมไอตัวนี้มีเคราะห์ก็อาจจะมีอุบัติเหตุมีเรื่องราวต่างๆเข้ามาเสียเงินเสียทองให้เกิดความทุกข์ร้อนก็เป็นไปได้ครับ เมื่อไหร่ที่ช่วงอายุของเรา ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่น อ่ายี่สิบเก้าอย่างนี้ครับผมอ่ายี่สิบแปดกับยี่สิบเก้า คิดเป็นเหตุเป็นผลครับยี่สิบแปดกับยี่สิบเก้า เลขมัน คือพอรวมกันมันก็ได้เลขหนึ่งกับเลขสอง เอาเป็นว่ามันก็ถึงชะตาชีวิตครับทุกคนจะอยู่รอบนี้ซะส่วนใหญ่แต่มันก็อาจจะไม่เกิดกับบางคนครับท่านผู้ฟัง ครับ คือพอเกิดเหตุการณ์พวกนี้ ทุกคนบางคนก็สามารถตั้งสติ แล้วก็ทำบุญทำทานนะครับก็สามารถอาจจะหลุดพ้นไปได้ แต่บางคนพอเคราะห์กรรมหรือเวรกรรมย้อนกลับมาเอาคืนนะครับบางคนก็ คือรับไม่ได้หรือดวงของบางคนนี้ถึงขั้นชะตาชีวิต ก็ต้องรับ บทระเบียบของเวรกรรมนั้นไปครับผมเพราะว่าเมื่อไหร่ชะตาฟ้าท่านลิขิตมาแล้ว เรามิอาจเปลี่ยนฟ้าท่านได้ทำได้ดีที่สุดก็คือให้ทุเลาลงครับผมท่านผู้ฟังอย่างที่บอกครับ มันเป็นความเชื่อครับท่านผู้ฟัง ว่า ชะตาฟ้าเนี่ยท่านลิขิตมาให้ตั้งแต่เมื่อตอนเราเกิดแล้วบางคนเกิดมาพิกลพิการครับ ไม่ครบสามสิบสองประการคนกลุ่มนั้นก็คือมีข้อกรรมตามมาด้วยตั้งแต่ชาติปางก่อนนะครับได้ทำข้อกรรมมา และบางคนเกิดมาทำไมถึงร่ำรวยมีเงินทองอ่าคนผู้นั้นเขาสั่งสมบุญแต่ชาติปางก่อนมานะครับทำบุญมาเยอะแต่ชาตินั้นเขา ไม่ได้เลื่อมใสในพุทธศาสนาอะไรมากอ่าแต่เขาก็ทำบุญทำทานนะครับทำบุญทำทานสร้างนู่นสร้างนี่ให้กับพุทธศาสนาเขาจึงมีทรัพย์สินเงินทองติดตามตัวมาและเกิดในตระกูลที่ร่ำรวย แต่เขายังไม่เลื่อมใสในพุทธศาสนามากจึงจะต้อง มาบำเพ็ญกุศลผลบุญเพื่อไม่ให้กลับ มาเวียนว่ายตายเกิดอีกครับ และกลุ่มคนบางคนที่ ทำกรรมชั่วด้วยแล้วก็กรรมดีด้วยมันก็จะประจวบกัน บางคนก็เกิดมาในตระกูลที่ร่ำรวยบางคนก็จะเกิดมาในตระกูลที่ปานกลางคือค้าเค้ากันไปในสังคมแต่ละ ชนชั้นครับ ไม่ได้เหมือนกันเอาเป็นว่าบางคนก็ต้องบอกตรงๆว่า พ่อแม่พ่อเป็นหมอ แม่เป็นหมอสมองดีทั้งสองคนแล้วก็มีหน้าที่การงานที่ดีมีทรัพย์สินเงินทองแต่ลูกเกิดขึ้นมาทำไมถึงเป็นเด็กดาวครับเราก็คือคำอธิบายหลักตามวิทยาศาสตร์เขาก็บอกเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแต่ถ้าอธิบายตามหลัก ของทาง พระพุทธศาสนาหรือความเชื่อนั้นก็อาจจะเป็นเวรกรรมที่ทำไว้แต่ชาติปางก่อนแล้วย้อนกลับมานั่นเองครับท่านผู้ฟังทีนี้ เมื่อเราดวงตกครับ เมื่อเราดวงตกถึงข้อกรรมนะครับถึงชะตาชีวิต เวรกรรมนั้นย้อนกลับมานะครับเอาเป็นว่ามันก็จะมีความทุกข์ เรื่องที่เราก่อขึ้นมา ส่วนหนึ่ง อ่าและก็เรื่องบังเอิญที่มันเกิดขึ้นกับชะตาชีวิตของเรานะครับก็อย่างเหมือนที่ผมบอกว่ารอบรอบหนึ่งของชีวิตของคนเราจะอยู่ทั้งสิบสองนักษัตริย์สิบสองนักษัตริย์นี้จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราจะโดนข้อกรรมใดๆก็เหมือนศาสตร์ของจีนหรืออะไรต่างๆที่เขาเรียกว่าปีชงนั่นแหละครับผมอ่าปีชงเราคือเราก็ชงอ่าเอาเป็นว่าก็ตามนั้นครับ ทีนี้ผมจะบอกให้ฟังก็ได้ครับว่าเมื่อไหร่เราถึงชะตาชีวิตถึงข้อกรรมนะครับแล้วก็มีความทุกข์หนัก ถ้าเป็นเฉกเช่นนั้น คือคนเราเนี่ยเมื่อชะตาฟ้าท่านลิขิตมาแล้วนะครับมันก็จะมีหลายๆคนบางคนก็ไม่ได้เชื่อ บางคนก็เชื่อว่าเป็นการกระทำของตัวเองบางคนก็ไม่ได้เชื่อว่ามันมีสิ่งพวกเหล่านี้จริงๆแต่ที่นักบุญเล่าตำนานอาจารย์คมเชื่อนะครับเพราะว่าผมโดนเองมากับตัวจริงๆตัวผมเองเป็นคนที่มีข้อกรรมหนัก แต่ด้วยชะตาชีวิตดวงชะตาชีวิตด้วยตัวเลขวันเกิดวันเดือนปีเกิดของผมค่อนข้างบอกได้ตรงๆว่ามันคือเหนือมนุษย์ครับอ่าไม่ใช่บุคคลธรรมดาแต่ผมก็เอามาถ่ายทอดและทุกวันนี้ผมก็ถือศีลแปดช่วงเข้าพรรษาบ้างนะครับเพราะว่าตัวผมเองมีความเชื่อว่าผมไม่อยากจะกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้วผมก็ทำมากที่สุดก็คือทำบุญนะครับทำบุญให้กับผู้อื่นอย่างมากและก็ช่วยเหลือผู้อื่นให้ให้พ้นข้อกรรมต่างๆเพราะว่าดวงชะตาผมเป็นดวงชะตาของครูบาอาจารย์และก็ผมเชื่อในทางฤาษีครับเมื่อท่านใดที่เป็นข้อหนักเป็นทุกข์หนักมีข้อกรรมตามมานะครับถึงชะตาชีวิตวิธีแก้ครับมันมีอยู่หลายอย่างครับมีหลายวิธีแต่วิธีที่ง่ายและก็ไม่ต้องลงทุนสูงผมจะบอกให้ทุกท่านได้รับทราบเดี๋ยวนี้ครับหนึ่งถ้าเมื่อไหร่เราเป็นทุกข์ครับเราเป็นทุกข์หรือเป็นข้อกรรมที่เกิดขึ้นกับตัวเราติดขัดเรื่องใดนะครับอันดับที่หนึ่งให้ท่านสวดมนต์ไหว้พระนะครับติดต่อกันเป็นเวลายาวนานถึงเจ็ดวันครับผมและอันที่สองให้ทุกท่านนั่งสมาธิกำหนดจิตใจให้ตัวเองมีสติณเดี๋ยวนั้นครับผมเมื่อเราทำสิ่งนี้เป็นประจำเมื่อเรามีสติแล้วเมื่อเรากำหนดจิตใจให้เราได้สติเราก็กลับไปฉุดยั้งคิดเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นคนก่อเหตุหรือก่อสิ่งใดมาจึงได้มาเกิดเหตุการณ์ที่เป็นข้อกรรมมาตกกับเราและทำให้เราเป็นทุกข์ครับ ทีนี้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งเป็นส่วนประกอบแต่ปีหนึ่งจะทำได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นครับ ครูบาอาจารย์เป็นคนบอกผมมาเองแล้วก็ผมเปิดอ่านในหนังสือด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับ การใช้ประกอบกันก็คือเมื่อเราสวดมนต์ไหว้พระติดต่อกันนะครับแล้วก็นั่งสมาธิติดต่อกันสักช่วงหนึ่งอ่าแต่เรายังไม่ดีขึ้นหรือเรายังไม่สบายใจ แต่ปีหนึ่งจะทำได้แค่ครั้งเดียวครับเพราะว่าตัวนี้เราจะบนบานศาลกล่าวกับทั้งสามสิบหกชั้นฟ้าครับ เราใช้ธูปทั้งหมดสามสิบหกดอกครับผมก็หาธูปมาสามสิบหกดอกแต่ถ้าใครพอมีกำลังมั่งมันไม่ได้สูงมากราคามันไม่สูง ก็มันจะมี หมากพลูครับผม แล้วก็ข้าวปลาอาหารนิดๆหน่อยๆนะครับ กล้วยที่ไหว้นะครับอ่าเป็นกล้วยน้ำว้าที่ไหว้นะครับส้มสองลูกครับผมแล้วก็ หมากพลูอ่าก็คือ มันจะคือบูชาครูบาอาจารย์นะครับไอ้ตัวเนี้ยคือบูชาครูบาอาจารย์แล้วก็ถ้าใครไปซื้อมาได้ก็มีดอกไม้ด้วยก็จะเป็นดีครับอ่าคือเอาที่ผมแนะนำว่าเอาที่มันหาง่ายนะครับหาง่ายแล้วก็หาได้ที่ราคาไม่สูง แต่ถ้าไม่มีเลยก็ใช้แค่ธูปสามสิบหกดอกครับ ทำวันที่ไม่ใช่วันพระครับผม เพราะว่าถ้าทำวันพระเนี่ยเหล่าวิญญาณสัมภเวสีทั้งหลายเนี่ยเขาจะออกมาเพื่อขอส่วนบุญนะครับหากินควันธูปอะไรประมาณนี้พอเราจุดธูปลงไปสัมภเวสีทั้งหลายเขามาเอาควันธูปไป ควันธูปที่เราบนบานศาลกล่าวกับเทวดาชั้นสามสิบหกทั้งสามสิบหกชั้นฟ้ามันจะขึ้นไปไม่ถึงท่านครับผมเอาเป็นว่าหากเทวดาได้รับรู้การบนบานศาลกล่าวของเราเนี่ยหรือการขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้ากรรมนายเวรของเราเนี่ยท่านรับรู้ท่านก็จะเล็งเห็นและก็จะช่วยให้ ข้อกรรมนั้นทุเลาลงนั่นเองครับ ก็คือ มันจะมีบทสวดสำหรับ การขอขมาเจ้ากรรมนายเวรอยู่นะครับ ท่านไปเปิดเอาดูในเน็ตได้บอกว่าบทสวดขอขมาเจ้ากรรมนายเวรนะครับแล้วก็จุดธูปสามสิบหกดอกนะครับมันก็จะมีอยู่คือผมจะไม่ลงลึกในรายละเอียดเพราะว่าถ้าพูดไปมันจะยาวครับทีนี้ ธูปเนี่ยสามสิบหกดอกเนี่ยให้ปักกลางแจ้งครับที่ไหนก็ได้อ่าที่ไหนก็ได้แล้วก็บอกชื่อเรานะครับอ่าบอกชื่อตัวเราแล้วก็บนบานศาลกล่าวกับเทวดาทั้งสามสิบหกชั้นฟ้าว่าเรามีเวรกรรมอะไรที่เราทำมานะครับให้พูดไปตามที่เราต้องการนะครับว่าเราเกิดเรื่องนี้เรื่องนี้ให้ข้อกรรมนั้นมันพ้นไปได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ทำ วันที่ไม่ใช่วันพระนะครับเอาเป็นว่าวันพระเนี่ยตามตำราบอกว่าพวกสัมภเวสีจะออกมาหากินของเซ่นไหว้และก็ควันธูปครับผมเอาเป็นว่า เขาก็มาหาแสงแห่งบุญแต่ที่เราทำขึ้นไปมันก็คือพลังบุญอย่างหนึ่งเขาก็จะมากินพลังบุญของเรานั่นเองครับ ส่วนใครทำไปแล้วนะครับก็ ถ้ามันดีขึ้นเราก็ทำบุญต่อเนื่องครับทำบุญต่อเนื่องด้วยยังไงครับผมเดี๋ยวจะต่อให้ท่านผู้ฟังฟังอีกนะครับว่าทำบุญต่อเนื่องพอเราจุดธูปสามสิบหกดอก ปักกลางแจ้งขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้ากรรมนายเวร เล่าเรื่องราวที่เราเป็นข้อเป็นอะไรให้ท่านฟัง ว่าเรามีทุกเรื่องใดชะตาตกเรื่องใดเป็นข้อกรรมเรื่องใดนะครับถ้าใครที่ ป่วยนะครับมีอาการป่วย เป็นป่วยด้วยโรคอะไรก็ตามนะครับให้ท่านกลับไปสวดพระคาถาของพระหมอชีวโกมารภัจนะครับเพิ่มเติมเข้าไปก่อนนอนนะครับเพื่อให้ท่านไปเจอหมอดีอยู่ยาดีนะครับช่วยรักษาให้อาการป่วยของท่านด้วยโรคเวรกรรมเก่าที่ตามมาให้ทุเลาลงอะไรประมาณนี้ส่วนท่านใดที่เป็นทุกข์เรื่องใดนะครับเกี่ยวกับชะตาชีวิต ก็ไปไถ่ชีวิตสัตว์นะครับ จากตลาดหรืออะไรมานะครับก็หากเกี่ยวกับครอบครัวก็ไถ่ชีวิตมาตามจำนวนคนในครอบครัวครับเป็นกลุ่มๆนะครับเราช่วยชีวิตใครได้ก็ช่วยได้เท่าที่เราช่วยได้ครับผมก็ไปไถ่ชีวิต เขามาจากตลาดนะครับแล้วเอาไปปล่อยลงแม่น้ำอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อช่วยชีวิตเขาก็มันก็จะมี ไปพิมพ์ดูได้ครับ มันจะมีว่าปล่อยปลาอะไร เนื่องด้วยเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีอยู่แต่ผมคงไม่ลงลึกในรายละเอียดให้ฟัง ก็ทำสิ่งนี้ควบคู่กันไปครับกับการจุดธูปสามสิบหกดอกส่วนใครที่คิดว่าตัวเองถึงชะตาชีวิตแล้วด้วยเนื่องของตัวเลขอายุรวมกันนะครับอย่างอายุสามสิบเจ็ดอย่างเงี้ยครับรวมกันแล้วสามบวกเจ็ดมันได้สิบครับผมอ่าสามบวกเจ็ดได้สิบอย่างเงี้ยแล้วก็ คือถ้าตัวเลขตัวไหนในช่วงอายุเรารวมกันได้เท่ากับสิบนั่นคือถึงเคราะห์ถึงชะตาชีวิตครับอาจถึงชีวิตได้เราก็ ไปทำบุญนะครับ บังสุกุลเป็นบังสุกุลตายนะครับผมก็คือไปนอนในโลงศพแล้วให้พระสวดนะครับมันจะมีบังสุกุล บังสุกุลเป็นแล้วก็มาบังสุกุลตายครับแล้วก็เหมือนคนที่ได้กลับมาเกิดใหม่เป็นคนใหม่นะครับผมนี่มันเป็นเรื่องความเชื่อในทางข้อกรรมนะครับแต่ ตั้งแต่ที่ท่านจุดธูปสามสิบหกดอก ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้ากรรมนายเวรที่อยู่บนชั้นฟ้าผมจะบอกให้เรื่องหนึ่งนะครับว่า เทวดาท่านได้รับรู้แล้ว สิ่งที่ท่านขอไปนะครับอ่าคือท่านก็ถ้ามีเจ้ากรรมนายเวรมาก เทวดาท่านก็จะทำให้มันทุเลาลงครับเพราะว่าท่านสำนึกผิดในบาปเวรกรรมที่ตัวเองทำแล้วแล้วก็ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็อย่าทำกรรมต่อเนื่อง หลังจากจุดธูปสามสิบหกดอกไปแล้วก็อย่าทำกรรมต่อเนื่องครับอย่าให้เวรกรรมมันกลับมาผูกพันกับตัวเราอีกอะไรเป็นเช่นนั้นนะครับผมทีนี้ มองมุมหนึ่งครับ มันเป็นความเชื่อ อ่าเรื่องส่วนหนึ่งว่าเวลาเรามีข้อกรรม บางคนก็จะไปถือศีลนะครับ ไปถือศีลนุ่งขาวห่มขาวนะครับวิปัสสนาถือศีลอันนั้นก็ทำได้เหมือนกันครับอันนั้นก็จะทำให้จิตใจสงบส่วนใหญ่มันก็จะเป็นไปถือศีลเนี่ยวิปัสสนาเนี่ยมันก็คือสวดมนต์ไหว้พระ ปฏิบัติธรรมถือศีลนั่นแหละครับคือการไปปฏิบัติธรรมส่วนใหญ่ต้องบอกตรงๆนะครับท่านผู้ฟังว่าคนเราอ่ะถ้ายังเหมือน คำที่ พระศรีอริยเมตไตรท่านบอกครับ คนเราหากไม่เจอข้อกรรม แล้วเขาก็จะไม่หันหาธรรมะนั้นหรอกครับ คือคนเราเมื่อไหร่เจอข้อกรรมก็จะหันหาเข้าธรรมะทันที สวดมนต์ไหว้พระ สวดมนต์ไหว้พระขับกล่อมจิตใจตั้งสติ แต่ผมนักบุญเล่าตำนานอาจารย์คมก็สวดมนต์ไหว้พระมาตั้งแต่ที่ไม่โดนเคราะห์ พอโดนเคราะห์แต่ละครั้งก็ต้องบอกตรงๆครับว่าเคราะห์นั้นมันใหญ่หลวงแต่มันก็ทุเลาลงทุกครั้งผมจึงมีความเชื่อนั้น และศรัทธานั้น เช่นเฉกเช่นที่ผมเป็นอยู่ณตอนนี้ครับเอาเป็นว่าใครที่มี เคราะห์หนักทุกข์หนักนะครับ แล้วก็ บาปเวรกรรมกลับมาเอาคืนนะครับ แล้วก็ดวงชะตาชีวิตตกให้ทำสิ่งที่ผมบอกไปในข้างต้นนะครับอย่างน้อยๆเมื่อท่านไปแล้วท่านก็ ท่านทำไปแล้วท่านจะรู้สึกสบายใจ ว่าสิ่งที่ท่านได้ทำ มันคือการทำบุญครับ พอท่านทำบุญไปแล้วท่านก็จะรู้สึกสบายใจเอาเป็นว่าอย่างน้อยๆสิ่งเหล่านี้มันทำให้ท่านสบายใจ แต่ปาฏิหาริย์หรือความช่วยเหลือจากสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งที่ท่านอยู่บนฟากฟ้า ท่านก็อาจจะช่วยเหลือท่านให้เกิดปาฏิหาริย์ได้ครับดังนั้น การที่เรา มีชะตาชีวิต ที่ฟ้าลิขิตกำหนดมาแล้ว เราก็คงไม่อาจเปลี่ยนชะตาฟ้าลิขิตได้ครับแต่เราทำความดี ทำบุญใจบุญสุนทานและจิตใจดีงาม ฟ้าท่านมองเห็นฟ้าท่านก็ช่วยเหลือเราครับผมเอาเป็นว่าก็เป็นความเชื่อครับท่านผู้ฟังครับ ก็หากใครชอบคลิป ก็ขอคนละหนึ่ง subscribe คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ YouTube ช่อง นักบุญเล่าตำนานอาจารย์คมด้วยนะครับผม เรื่องราวดีๆเรื่องราวต่อไปหากใครได้ชมคลิปก็มารอรับชมรับฟังเอาครับกับเรื่องราวเรื่องต่อไปที่เป็นเรื่องราวดีๆครับผม ขอให้พระสยามเทวาธิราช จงปกปักรักษาทุกท่านขอให้พระศรีรัตนตรัย จงช่วยป้องกันภัยให้ทุกท่าน ขอให้ทุกท่าน เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนานะโมพุทธายะสะสุมังขอให้ความโชคดีและความดวงดีจงบังเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดีจงทำดีจงทำดีสาธุสาธุ